บนเว็บไซต์สามก๊กวิทยาได้เปิดเผยเรื่องราวของขงเบ้ง ทาง Story TH ขอหยิบนำมาเล่า เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน ขงเบ้งได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดมีความผิดทั้ง 5 ประการนี้ ผู้นั้นสมควรโดนปลด ขงเบ้งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นยอดนักปราชญ์นักการทหาร และนักปกครองแห่งยุคสามก๊ก ในเรื่องกุศโลบายการปกครองนั้น ขงเบ้งได้เขียนปรัชญาบทนิพนธ์ไว้บทหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องการเลื่อนขั้นและการปลด วิธีการเลื่อนขั้นและการปลดที่ถูกต้อง ก็คือจะต้องเลื่อนขั้นให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความดีความชอบ และปลดผู้ใต้บังคับบัญชาที่กระทำความผิด ผู้ใดมีความผิดทั้ง 5 ประการนี้ ผู้นั้นสมควรโดนปลด ผู้ใดไม่มีความผิดทั้ง 5 ประการนี้ ผู้นั้นสมควรได้รับการเลื่อนขั้น 1. มือถือสาก ปากถือศีล ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ อาศัยอำนาจการทุจริต มือถือสาก ปากถือศีล คอยบ่อนทำลายเสถียรภาพของหน่วยงาน กลั่นแกล้ง และรีดไถประชาชน 2. สองมาตรฐาน ไม่สนใจกฎระเบียบ รักใช้กฎเบา ชังใช้กฎหนัก ไร้ซึ่งความยุติธรรม ผ่อนหนักเป็นเบา เพื่อประจบสอพอผู้มีอำนาจ ข่มเหงรังแกผู้ต่ำต้อย 3. กลบเกลื่อนความผิด ปกปิดช่วยเหลืออุ้มชู ผู้กระทำความผิดให้ลอยนวล ปิดปากผู้ร้องเรียน ปิดกั้นช่องทางการกล่าวโทษ เฉยเมยต่อความเป็นธรรม หนำซ้ำยังตามรังแก เข่นฆ่าผู้ร้องเรียนให้เข็ดหลาบ 4. เล่นแต่พรรค รักแต่พวก หวงอำนาจ นั่งควบหลายตำแหน่ง ไล่คนดีออก แต่งตั้งพรรคพวกตน ส่งส่วยให้นายใหม่ ส่งกระเช้าให้นายเก่า เพื่อหวังรักษาผลประโยชน์ของตน 5. กินสินบาท คาดสินบน ฝักใฝ่ผลประโยชน์ รับเงินใต้โต๊ะ รับสินบน ซื้อขายตำแหน่ง ยักยอกเงินภาษี แย่งชิงผลประโยชน์กับประชาชน ผู้ใดมีความประพฤติเลวทรามทั้ง 5 นี้ เป็นภยันตรายของหน่วยงาน ควรลด ปลด ย้าย งดขั้น งดบำเหน็จและรางวัล ถึงแม้คำสอนของขงเบ้งจะผ่านมาเนิ่นนาน แต่ในสังคมปัจจุบันก็ยังถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ขอบคุณเรื่องราวจากสามก๊กวิทยามา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ